ร้อย โอเคครับ ขึ้นป้ายว่าเราคิวด้วย
ไปคุยกับลากมะม่วง
โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตั้งคือดูกับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้การรีวิว skin ใหม่ของ Elandor ครับ Tuxedo Mask นะฮะก็เป็น skin ในรูปแบบการขายนะ อยู่เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ คูปองเท่านั้นนะครับ หรือใครอยากได้ปุ่มตีนะครับกับป้ายการฆ่านะครับ ก็เติมเพิ่มอีก สองร้อยนะก็ได้ไปเลยนะ หกร้อยเก้าสิบ นะฮะหรือจะซื้อแยกนะครับ มันก็เพิ่มราคาอีก สิบแปด คูปองเท่านั้นนะ <laughs> ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับอยากหรืออยากได้ skin แยกเดี๋ยวก็ สี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับอ่ะโอเคกดซื้อเลย
迷ったり不安になった時は
ว้าเสียงญี่ปุ่นด้วย
俺の力になる。
นี่ มันคืออะไร แบบคืออะไรปลาดอกทอง <laughs> โอเคเดี๋ยวด้วยการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเรามาแล้วในนามของ Tuxedo Kamen เดี๋ยวว่าอะไรวะ ถ้ามีไปคุยรากม่วงอันนี้ต้องเติมเอฟเฟกต์เองผมขอฟังเสียง sound หน่อยนะ
ไปเกิดใหม่ไป ไปจะขวางเฮ้ยโกไม่ชอบชะนี ไปคุยกับลากมะม่วง
<laughs> ที่ เกิดไหนไป ให้ภาคไว้คุยกันล่างเอาวะมานั่งดูเฮียอะไรเนี่ย นะ มาสู่การรีวิวกันต่อนะครับ สับ Tuxedo Mask นะฮะ
エターナルセーラーチビムーン。
มาครับ ถึง skin นี้จะไม่ได้ไปไปคุยกับรากมะม่วงแต่ก็จะพยายามนะครับพาศัตรูไปคุยรากมะม่วงให้เยอะที่สุดนะฮะ เราเจอเป็นหยานนะนี่ได้เปรียบ
今助けに行く。
จริงๆอะต้นเกมเนี่ยอยากให้ไวเนี่ยให้เริ่มที่ buff buff แดงนะครับแต่ผมเดินใกล้ไปนะ buff แดงมันทำให้เราแบบว่าไล่ฆ่าต้นเกมได้ดีกว่านะถ้าแบบดวงดี
なんだか
เจอคนแบบเดินหลงอะไรเงี้ย
胸騒ぎです。まだまだこれからだ。いや、と、逃がさない。
แต่ไม่ค่อยน่าไปแก๊งตัวเลนข้างเท่าไหร่มัน มันยากแต่ตรงกลางไม่แน่บางทีแต่ว่าเขาทะเลาะกันเราเข้าไปแจมเลย
すぐに向かわきっと大丈夫だ。いや、
เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะวันนี้โหเขาบวกกันเลยอะ
さあ、行くぞ。逃がさない。
เจ็บเจ็บเจ็บมากครับเจ็บมากเจ็บมาก
この俺にクリスタルの力が。
มาแล้วเราเนื่องจากเราเราเป็นเอนดอร์ครับเราจะรังแกหยานก่อนต้นเกม ยังไม่ผลิตนะ
すぐに向かわなくては。
行こう。俺に力をくれ。
นะครับ อืม
Keep an eye on Brush, Alice.
<laughs> ไล่เขาไปหมดแต่ไม่ได้ค่า skill ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้พื้นที่มา
きっと大丈夫だ。逃がさない。
skin สวยสดงดงามแต่อะไรจะไม่สวยเท่าปุ่มตีเพราะปุ่มตีเราแบบว่าซื้อมาแบบแพ็กเกจนะครับได้ปุ่มตีแล้วก็ป้ายคิว
使命があるんだ。
แต่เขาเชื่อมั่นว่าเขาไม่กล้ามา แล้วเขาก็มา เรียบร้อยโอเค ไปฟาร์มบนซะหน่อย
胸の奥が熱い。
เขาม้วนออกไปแล้ว จุดเด่นของ skin นี้เลยอย่างหนึ่งนะก็คือ skill ulti เนี่ยไม่เหมือนท่าไม่เหมือนท่าหนึ่งท่าสองนะเวลาปาผีเสื้อไปดูไม่ออกนะเราว่า ถ้าใครแบบว่าแบบมองไม่ดี ulti นี่ดูยากนะครับนี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู ติเฟียวเฟียวนี่ไงเป็นลูกทองเป็นลูกฟ้าฟ้าดูไม่ออกกลืนกลืน เนี่ยเป็นเป็นโปร ใครบอกใครบอกซื้อ skin แล้วไม่ได้เปรียบ
すぐに向かわなくては。
<laughs> แต่เมื่อก่อนเพนมันเคยมี skin หนึ่งที่โกงมากแต่เดี๋ยวนี้โดน nerf แล้ว skill สีชัดเหลือเกินนะ นี่เอนดอร์ก็รับการ buff มาเหมือนกัน โอ้โห buff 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 แดงกันนายเขา เล่นกันอย่างเหนื่อยยาก
ここは一体。これならいける。すぐに向かわなくては。
เพราะฉะนั้นเอนดอร์พยายามฟาร์มเงินเยอะๆแล้วก็ไปตบสักเลนหนึ่งนะครับคือมันจะไม่ค่อยเหมือน assassin เท่าไหร่เวลา carry เล่น carry ป่า เราต้องเหมือนเหมือนเราเข้าไปย้ำๆวิ่งไถๆเข้าไปตีธรรมดาอะไรมากกว่า
すぐに向かわなくては。
โอเคครับต่อยโดน สี่นาทีพอดีมันจะโฟกัสไปการตีป้อมอะไรมากกว่าไม่ค่อย gank
俺にも使命があるんだ。
Iron defense line has disappeared.
สวย
The ballista.
โอเคครับ โอ้โห เท่ๆขึ้นป้ายว่าเราคิวด้วย
胸騒ぎがする。
อือหืออื้อหือเอาละโอ้โหเขาไล่เขาไล่
俺に力をくれ。
อืมแปลกๆ ชัดดาวเลยวะไม่ไม่คือเมื่อกี้ไม่ได้อยากตายหรอกแต่ว่าแบบอยากให้คนดูเห็นเสียงตายไงว่าพระเอกมันร้องยังไงเวลาไปกินรากมะม่วง
この星を一緒に守るのが
<laughs> ไปคุยกับรากมะม่วง
俺たちの夢なんだ。
Keep an eye on the tower.
逃がさない。
Dragon has been defeated.
胸の奥が熱い。
I need jungle help.
มีทวารด้วย
この星を一緒に守るの。
ไม่มีนะครับ ยืนนิ่งเลย
Our Slayer
แต่ก็สำหรับ skin ราคานี้เดาว่าสวยแล้วนะ สี่ร้อยเก้าสิบเอง ถ้าไม่นับแบบป้ายคิวอะไรที่เราซื้อเพิ่มหรือปุ่มกด ที่เพิ่มความสวยงามไปเฉย ตัว skin นี่สวยละ
これならいける。
โอเคสลับโอเคครับรู้ตรงกัน
すぐに向かわなくては。
เกือบตาย
Beware of the brush.
胸騒ぎがする。この俺にクリスタルの力が。
แปลกๆเลือดเราโล
Beware of the brush.
きっと大丈夫だ。
これが私の本気の力よ。
An enemy has been defeated. すぐに向かわなくては。
วิ่ง วิ่งแล้วก็เคยกลับไปคล้าย โอ้โหเยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก เราได้เราได้เราได้มูลาดได้ล่ะเยอะมากเมื่อกี้ใครไม่ทัน
すぐに向かわなくては。
Keep an eye on
สวย
すぐに向かわなくては。
เวลาตีต้องตีที่สุดนะ
Assisting. Ultimate is not ready.
An enemy has been defeated. Ultimate.
Attack the enemy tower.
Ace.
奴らを倒してこの星を守るんだ。
เล่นเป็นมูลาดเลย
Your team has destroyed a tower.
เจ็บเจ็บเจ็บ
すぐに向かわなくては。
อืมตอนนี้แทงยังไม่ค่อยเยอะ แต่นี้เขาจะฮิตสายนี้กันดอยจะให้เล่นสายแบบ meta แล้วกันนะเดี๋ยวเขาฮิตไอ้นี่กัน ฮิตเอ่อเฮียวกะกัน เขาไม่เหมือนแบบเขาเล่นเอนดอร์เป็นตัว kite แบบปั่นๆมากกว่าเขาไม่ได้แบบเล่นแบบตัวแบบ damage หลักให้ทีม damage หลักก็ให้ carry เล่นปกติอะไรยอนอะไรเงี้ยงั้นเราแค่มีหน้าที่รอดตายแล้วก็แบบ kite ไปวันๆงั้นออกเฮียวกะมาก่อนนะครับ ไว้ damage ไม่พอค่อยไปขึ้นเป็น Morning Star เนาะก็ปัจจุบันเขาจะเล่น build นี้กันซับเอนดอร์ให้ดอยดูมาแบบจากที่ไต่ rank มาเรื่อยๆนะส่วน คอมโบ ให้ดอยแนะนำก็จะเป็นสองทิ้งไว้แล้วก็หนึ่งเนาะ สองทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็เดินไปก่อนแล้วก็หนึ่งตามนะครับแล้วก็หาจังหวะแล้ว warp ออกอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือจะเป็นหนึ่งแล้วโดดตามอะไรเงี้ยก็ได้หมดนะฮะแต่หลักก็คือพิ้วเข้าไว้พิ้วเข้าไว้ แล้วคือว่าแต่ทำไมเราต้องพูดไปเล่นไปด้วย เล่นยากนะครับเนี่ย เพื่อนเราตายหาหมด <laughs> เพื่อนไปคุยกับรากมะม่วงหมดพยายามส่องไว้ค่อยเดินอะไรเงี้ยครับมันจะมีทางเลือกเยอะกว่า โอ้ แล้วผมโดนเต็มเม็ดเลยจะล้วงเขา
ไปคุยกับรากมะม่วง
โอ้โอ้
มะม่วง
โอ้โอ้
มะม่วง
เวลแผ่นนี้มันแรงกันนะเนี่ย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
今助けに行く。これならいける。
An enemy has been defeated.
โอเคเขาโยนเขาโยนมาโยนกลับไม่โกงโอเค
You have defeated
game over แล้วปะเนี่ย
An ally has been defeated. Ultimate. Your tower has been destroyed.
ไม่มีป้อมด้วยเงาเงา นี่ครับตอนนี้มี creep น้อยๆมาตัวหนึ่ง ยังไงยังไงผมก็จะจบไปดิ
逃がさない。この俺に
An enemy has been
ผมแตกกันดิ
You have been defeated.
โอเค จบไหม
Double kill. Victory.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับจะได้ไม่เอ็มเพราะอะไรก็ไม่รู้อะไร assist น้อยไปเลย <laughs> ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว
流れ
skin ใหม่ของเอเลนดอร์ครับ
願い事したら。
Tuxedo Mask นะฮะ นะฮะ ก็สำหรับ skin นี้ดอยมองว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับในราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ คูปองเท่านั้นนะถูกสุดๆนะฮะแล้วก็ไม่ต้องสุ่มด้วยนะครับเป็น skin Anime ด้วยนี่นะครับถ้าใครอยากได้แบบปุ่มกดสวยๆแบบดอยก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหรืออยากได้ป้ายคิวก็เพิ่มอีกแปดสิบเก้าดอยไม่แน่ใจว่าไหนหนึ่งร้อยยี่สิบไหนแปดสิบเก้าดอยลืมมันจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองอันก็ถ้าเกิดเหมาไปเลยมันก็หกร้อยเก้าสิบนะครับลดราคามาสิบแปดปองนะสำหรับคนที่อยากได้ทุกอย่างแต่ไม่อยากสุ่มก็สามารถมาเข้ามาสุ่มมาเล่นกันได้ซื้อกันได้นะสำหรับ skin Endor Dog Tuxedo Mask นะครับนะครับก็สำหรับ Elandor ใน meta ก็ถือเป็นตัวที่ยังเก่งมากๆอยู่นะครับด้วยเอาความสามารถในการ bully fighter ต่างๆนะค่อนข้างจะรังแก fighter ได้ดีมากๆนะ fighter ใน meta เนี่ยแพ้มันเยอะนะมันจะไปแพ้พวก assassin หรือ mage ซะมากกว่าเนาะสำหรับ Elandor เนาะแล้วก็จะมี carry ที่แพ้ตัวเดียวก็คือโจ๊กเกอร์นอกนั้นก็คือสู้ได้หมดนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นการที่มันเน้นฟาร์มตังไปก็เอาตังตบหัวคนอื่นนะครับซึ่ง meta นี้เนี่ยนาคอสเนี่ยโดน nerf ไปแล้วไม่มีให้เล่นแล้ว ก็คือเล่นได้นาคอสมันไม่เก่งเท่าเดิมทำให้ Elandor มันค่อนข้างจะได้เปรียบขึ้นนะจากการที่นาคอสมันโดน nerf ไปดอยก็มองว่า patch นี้เนี่ย Elandor น่าจะได้เปรียบแล้วก็เล่นง่ายกว่าเยอะนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน